ทำความเข้าใจน้องหมาที่เลี้ยงและเล่นกับมันกันหรือเปล่าคะ ซึ่งน้องหมาเนี่ยมันพยายามสื่อสารกับเราด้วยท่าทางต่างๆที่มีความหมาย เช่นดีใจเศร้ามีความสุข ท่าทางของน้องหมาก็สามารถบอกได้ว่ามันมีความรู้สึกอย่างไรเช่นเดียวกันกับคนค่ะ แต่ติดตรงที่ว่าน้องหมาพูดไม่ได้ก็เท่านั้นเอง มันก็เลยจะสื่อสารให้เราออกจากท่าทางของมันค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ ว่าน้องหมาเนี่ยที่มันทำท่าทางต่างๆนั้นจะบอกอะไรกับเราได้บ้างอ้อแต่ก่อนที่จะมาเข้าเรื่องกันนะคะ เราก็ต้องจงจำไว้ว่าต้องมองสุนัขทั่วทั้งตัวของมันนะคะ มากกว่าเพียงแค่จะมองแค่ร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งของมันเท่านั้น และเราจะสังเกตได้ว่าท่าทางโดยรวมของสุนัขมันสื่อถึงอะไร บางทีมันก็จะเปลี่ยนบริบทของมันไปตามสภาพแวดล้อมค่ะ แล้วก็ลูกสุนัขเนี่ยนะคะ จะมีรูปแบบการสื่อสารแตกต่างไปจากสุนัขเต็มวัยด้วยค่ะ เช่นการทักทาย สุนัขก็จะทำท่าเหยียบตัวช้าๆบนพื้นหรือบนตัวของคนนะคะ ลักษณะดวงตาของมันจะดูอ่อนโยนและหูลูกอ่อนไปทางด้านหลัง มันก็อาจจะรู้สึกได้ว่ามันมีความสุขนั่นเองล่ะค่ะ ดวงตาบอกผ่านความรู้สึก บางครั้งเราก็สังเกตได้จากดวงตาของมันนะคะ บางครั้งดวงตาอ่อนโยนก็จะสังเกตได้จากมันจะไม่สบตาโดยตรง มันก็จะมองไปรอบๆ มันมักจะทำตาเป็นทรงเมล็ดอัลมอนด์ก็ทำตาประมาณหยีๆนะคะ และลำตัวของมันก็จะผ่อนคลายร่วมด้วยค่ะ มันอาจจะรู้สึกได้ว่ามันมีความสุขอยู่ค่ะ บางครั้งบางคราวมันรู้สึกกังวลหรือหงุดหงิด มันก็จะทำตาปริบๆกระพริบไปมาพร้อมกับลำตัวที่แข็งทื่อด้วยนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตชัดเจนเลยล่ะค่ะ เอ แล้วก็ถ้าเป็นปากล่ะ ถ้ามันรู้สึกกังวลเครียดหรือหงุดหงิด มันจะทำปากยังไงกันนะ มันก็จะทำปากปิดสนิทริมฝีปากยื่นไปด้านหน้า ส่วนที่ยื่นออกมาอาจจะดูฟูๆขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็ลองสังเกตกันเอานะคะ และหนวดของมันก็จะชี้ไปด้านหน้า ส่วนการสะบัดขนก็เช่นเดียวกันนะคะ บางครั้งเนี่ยถ้าสุนัขรู้สึกเครียดแล้วแล้วก็มันก็จะสะบัดขน ถึงแม้ว่าตัวของมันจะไม่เปียกน้ำก็ตาม ความรู้สึกของสุนัขอาจจะรู้สึกได้ดังนี้ นั่นก็คือการปลดปล่อยความเครียดทั้งหลายทั้งหมดทั้งปวงและต้องการสงบจิตใจหรืออารมณ์ ประมาณจะบอกเราว่า ขอโทษนะ ฉันต้องการเวลาสักนิด ฉันโอเคแล้ว หรือว่าพอแล้ว พอก่อนหยุดการกระทำของคุณกับฉันก่อน การเดินก็บอกได้เช่นเดียวกันนะคะว่ามันรู้สึกเครียดหรือเปล่า นั่นก็คือมันจะเดินย่ำไปมาจะไม่นอนอยู่กับที่นะคะ อารมณ์ประมาณว่าจะบอกเราว่ามันไม่สามารถผ่อนคลายหรือสงบลงได้ค่ะ มันก็เลยเดินไปเดินมานั่นเอง มันอาจจะรู้สึกวิตกกังวลร่วมด้วย เกิดความกลัว น้ำลายไหลหายใจแรงเป็นต้นค่ะ แล้วอาการผ่อนคลายของน้องหมาล่ะคะ มันจะทำยังไงกันเอ่ย ท่าทางมันก็จะอยู่ในลักษณะผ่อนคลาย ลำตัวไม่แข็งทื่อหางของมันก็ไม่เกร็งทื่อเราต้องสังเกตมองที่บั้นท้ายของน้องหมาเป็นหลักด้วยนะคะท่าทางที่ผ่อนคลายของน้องหมาเนี่ยนะคะหางของมันเนี่ยจะติดอยู่กับบั้นท้ายคือหางของมันจะไม่อยู่สูงจากตำแหน่งธรรมชาติและหางของมันก็จะไม่อยู่เตี้ยกว่าตำแหน่งธรรมชาตินั่นเองล่ะค่ะคืออยู่ในจุดที่เป็นธรรมชาติตรงตามตำแหน่งของมันนั่นเองและที่สำคัญมันจะแกว่งหางไปมาอีกด้วยนะคะและในบางครั้งบางคราวเราก็แยกแยะไม่ออกใช่ไหมล่ะคะว่าน้องหมาจะบอกอะไรกับเราได้บ้างเพราะท่าทางของมันทำคล้ายๆกันมากเลยล่ะค่ะแต่ความหมายของการแสดงออกของสุนัขจะแตกต่างทำให้เจ้าของนั้นตีความหมายท่าทางการแสดงออกของสุนัขผิดๆค่ะเช่นท่าทางการหงายท้องบางคนคิดว่าเอ๊ะสุนัขหงายท้องเนี่ยมันอยากให้เราลูบท้องมันหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะมันอาจจะบอกเราประมาณว่าฉันเนี่ยไม่มีอันตรายนะหรือมันอาจจะม้วนตัวกลิ้งไปมาหลังแนบพื้นอารมณ์ประมาณว่าอยากให้ลำตัวผ่อนคลายและรู้สึกว่าฉันเนี่ยกำลังเชื่อใจคุณอยู่นะและต้องการให้เราเล่นกับเขานั่นเองล่ะค่ะและโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะสุนัขเนี่ยจะชอบให้ลูบที่ลำตัวส่วนบนมากกว่าจะไม่ให้ชอบลูบที่ท้องสักเท่าไหร่ด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะจะตรงกันกับน้องหมาของเพื่อนๆที่บ้านกันบ้างหรือเปล่าน้ำเม่ไม่ได้มโนขึ้นมานะคะแต่อ่านมาจากหนังสือภาษากายน้องหมานั่นเองคู่มือสำหรับผู้ที่รักสุนัขเพื่อเข้าใจเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณผู้แต่งคือ Lili chin จากประเทศอินโดนีเซียค่ะแต่ว่าเขาเนี่ยเติบโตที่เมืองซิดนีย์เธอเป็นที่รู้จักมากที่สุดจากการเป็นผู้ร่วมสร้างภาพยนตร์การ์ตูนที่ได้รับความนิยมของ Warner Bros. ผู้แปลคือปวีณาชุนศาสตร์จัดจำหน่ายโดยสำนักพิมพ์แอโร่แต่ว่าสุนัขแต่ละตัวก็อาจจะไม่ได้ตรงตามตำราขนาดนั้นนะคะจะใช่หรือไม่อย่างไรยังไงเพื่อนๆที่มีน้องสัตว์สีขาเพื่อเป็นเพื่อนคู่ใจก็สามารถคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากอ่านรายละเอียดในหนังสือมากกว่านี้นะเมฆก็มีลิงก์หนังสืออยู่ที่รายละเอียดคลิปค่ะบายแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ